นีบ่บาเตพ,พ่พี่อหน่องมาเห็ดเมนูแซ่บๆก็คือหลับปลาไนเดอกับแกงปลาไนเพราะว่าเมื่อนี้เราไปเอาปลามาน้อยพีหนึ่งจะเป็นอีพีสองหามาเห็ดเมนูอาหารบ้านบ้านสูพีสุน้องอกินเราทุกคนอย่าลืมติดตามไปยาวเดอ้อเ<ๆ>มื่อนี้อยู่กับเสียวไม้มาเต่เวียงแกนไปเฮียนยู่รปเซียหาปีเราทุกคนภาษาละเชียึินเผาว่าจะได้กุ้งเก่ง ลาซีอาใช่ไหมลาซีอาลาซีอาคิมเข้ามได้เอาบอกให้นะลืมแล้วเฮียนสะเฮียนหาดีได้เอาทำดีทำดีอายตอบเ่อไหรทุกคนปีเฮียนหาปีเราเป็นเฮียนจอประสาทลเซียมาเอ๋ตอนนี้กำลังคั่วปลาอยู่เด้อทุกคนคลิปตีซ้อนกับเสียหน่อย หน่อยช่อมซื้อคือกาวเมื่อกี้ไปงมแทงมาตอนจับได้อันเรื่มท่ายทุกคนเบิร์นี่จะมีปลาสำเดือนปลาคอได้แล้วก็ปลาในตัวหนึ่งใส่ประมาณสามโลไปตัวใหญ่ๆมันจะเห็ดลาบสุภีสุนองได้เออฟักๆค่อยๆตั้ก็ได้เออทุกคนเราจะเอาวันล็อกเอาสีนเอาย้ำมาแล้วนี่ ตอนนี้เห็ดกันตอนฝักกำลังเห็ดลาบเดอ้อลาบเหนียวเสืยสตยมาแล้วตอนนี้มาคั่วปลาอยู่อันนี้นกับปลาคออันนี้จะเป็นปลาในเดอ้อเมนูอาหารบ้นบานๆเพราะว่ามือนี้เัาไปล้งน้องฝ้าหอยหลวงเนาะเพราะว่าเป็นเขื่อนเขาจับเห็ดสุรบาบุรทานเขาจัได้ปลาหลายๆะมือนี้เขาได้แต่ตัวเดียวเลย <c oughs> ออโอ้ยมองอีกบ่ไปชวมันนะหลังจากจเข้าครัวปลาเห็นแล้วตอนนี้จะเป็นอันนี้แกงปลาเด้อแกงปลาเซนโนสมทุกคนแกงปลาเซนโนสมเราก็ทางในเซี่ยวนายก็ตั้งตำเครื่อง ทีเราจะมาเฮดันลาบปลาไนทุกคนนะจะมีมะเขือแดงมะเพชรแห้งมะแขนครบสุดเลยทุกคนเม,มนูบาบานบนแต่ว่าความแซ่บระดับพัฒคาขัมนไปเดอ,เอนี่เนาทุกคนหลังจากเราตามเครื่องหอมมันแล้วเราก็ต้องมาตามปลาใส่เครื่องหอมมันเครื่องหอมก็จะมีมะเขือมะเพชรดแห้งเนาทุกคนนะ ตอนการเห็ดลาบเด้อทุกคนแบบเล,ล,ล่าเล่าเรื่อนี่แะเมนูอาหารบ,นบ,า,นบานๆเห็ดง่ายๆกินง่ายๆพอขัวอ่วแะเสียวเสียวหน่อย <c oughs> อันนี้ไอ้บามาติเวียงเด้อบ่ได้เรือได้เล่าทุกคนมิถาเมื่อกี้มปถ่ายคลิปวันเอาปลานันบดไ้าจักตัว <c oughs> บ่เต้ลงน้องเือนี่ยล่ะอันนี้จะเป็นนั่นคลิปที่สองเด้อหรื่อว่าที่สอง เย่าลืมนะทุกคนบบไดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็จะเาล่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้่องบ่าวเตยเดอ้อทุกคนเมนูอาหารก็เป็นอันวันแล้วเเดอ้ออันนี้จะเป็นปาลาลาพผิกสุกเสียสวนเดอ้อันนี้แกงปลาในใส่อันนอสม้มแล้วอันนี้ก็จะเป็นอันลาบปลาที่าเห็ดเนาะทุกคน อาจจะเป็นปลาซิวปลาบมเป็นปลาซิวนะเนี่ยเป็นปลาปลาเสตไทยแล้วอันนี้เป็นปลาเน้นหรือปลาสามเดือนเด้ออันนี้จะเป็นเขาของส่วนเบาอากาเด้อทุกคนใส่ที่แบบนี้แหละเด้อแบบเก่าดั้งเดิมกินอยู่เฮ่นแบบแซ่บแบบเนี้ยนะวิถีชีวิตบ้านๆทุกคนเอ้ยโสดอยู่หากินง่ายๆได้ปลามากก็มาซุ้มแซวกันกินแบบนี้แหละทุกคนนี่นี้เสียวไมมเด้อมาตีวงแจแนี็กั็เสียวหน่อยกินตามพวก อันนี้ก็เป็นเสียตุยเด้อเออเสียตุยลงมือกินลาบปลาเด้อเนี่ยลาบปลาแซบแบบนี้ใิมือเสียหน่อยเด้อเนี่ยเข้าไปย้าใส่เข้าไปเออซาจะได้ได้ยูบอตามเข่าอาคาเข้าไปจับจับปั่นเลยแม่ปั่นเครื่องอาคาเขานี่นะเอ้าเสียวไหมซิมลาบแบบนี้นะ มาเต็มงจ้นเหมือนเด้อเสียวไหมฮะเอาเมนูลาบกันเด้อลาบป,ปะว้ารสชาตได้ปะโอเคโอเคเอ่ะขันบภาชาไบ่เบืบ่หกินอะไรให้เหมือนอ่ะฮ่ดเ่อมเอาเสียน่อยเฮ็ดเสียข้ยาใหญ่ใหญ่รถว้าข,ขาวาเด้ออือ

แสงแดดส่องใสหามมากลางคืนมืดค่ํากบเขียดห่องอยู่ตามตรงหน้าสังมาวอนใจบ้านน้องดา

ສ້າງຄູເນາ

บายๆเนีไม่ไปวิ๊กักนบายบายเออเาก็ยกมือบายอเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบายอฮยเอ้ยเฮ้ยเ้ยเฮอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮยเา้ยเฮ้ยเฮ้ยปฮ้ยเฮยเฮ้ยเ้ยเก้อเเฮ้ยเยเฮ้ยเฮ้เยยาฮเย้ยเฮ้น้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้ยเฮ้นเ้ยเฮ้ยเเ